สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด กลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้วทุกคนคิดถึงกันไหมคะวันนี้นะคะปามาคนเดียวก่อนเพราะว่าพี่กิ่งติดภารกิจนะคะแล้วมันเป็นการ react ที่สำคัญมากเพราะว่านี่เป็น reaction teaser กลรักรุ่นพี่ เย้คือเรารอมันเรารอเรื่องนี้มันนานมากแล้วอะทุกคนเรื่องเต็มกำลังจะมาในปีนี้แล้วค่ะทุกคนแล้วเขาก็ปล่อย teaser ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเราไปดูกันเลยดีกว่าแบบคนอื่นเขาอาจจะทำไปแล้วแต่เราคือแบบเพิ่งมาทำมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สะพานขาวเนี่ย เขาให้นั่งรถแล้วกั้นหายใจตั้งแต่หัวสะพานยันท้ายสะพาน คำขอจะเป็นจริง
วิยิน พี่วี โอ้ย
มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนเนี่ย น้องมาร์ค
โอ้ยพี่เหนือพี่เหนือหล่อมากพี่เหนือไทยข้าง
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังอ่ะ
แป๊บเดียวจะสามปีแล้ว
โอ้ขนลุกอะ
เอ้าพี่แพ็ค
กูรู้ว่า
อื
ที่กูพูดตอนเนี้ยมันอาจจะช้านะเว้ย
ม
แต่มึงช่วยรอกูหน่อยนะ
อุ๊ย รอค่ะ ช่วยรอหน่อยใช่โอเคจะรอค่ะพี่วีค่ะนะคะ อยากย้อนดูใหม่อะ ขอดูอีกรอบนึงนะทุกคนรอบนี้คือแบบ เราขอค่อยๆเก็บไปทีละเม็ดแล้วกันนะ เออ
สะพานขาวเนี่ย เขาให้นั่งรถแล้วกั้นหายใจตั้งแต่หัวสะพานยันท้ายสะพาน คำขอจะเป็นจริง
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผู้กำกับของกลรักรุ่นพี่เรื่องเต็มอ่ะเขาลงโพสต์ว่าแบบประมาณว่าแต่ละที่ในมขเนาะที่เคยเป็นตำนานไม่ว่าจะเป็นตำนานน่ากลัวหรือตำนานอะไรก็ตามอ่ะต่ออ่ะถ้าเป็นตำนานน่ากลัวต่อไปนี้ก็จะมีแต่แบบ ภาพจำใหม่เหมือนสร้างภาพจำใหม่ให้กับมขอะไรเงี้ยคือแบบดีมากอย่างเช่นสะพานขาวอ่ะเมื่อก่อนมันมีตำนานเรื่องแบบว่าเออเรื่องแบบน่ากลัวเรื่องหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเนี้ยมันก็จะเป็นตำนานตำนานรักของแบบพี่วีกับน้องมาร์คเออคือแบบ เฮ้ยซึ้งมากเลยอ่ะ แล้วก็คือเราได้มาดูฉากนี้แบบแม้แม้กระทั่งแค่ใน teaser มันก็แบบรู้สึกชุ่มฉ่ำใจแล้ว คือต่อไปนี้คือใครๆที่จะแบบไปมอขอก็คือถ้าผ่านสะพานขาวก็อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องพิสูจน์แบบพิสูจน์เรื่องสยองขวัญหรือเรื่องพิสูจน์แบบโชคลาภอะไรอีกต่อไป มันก็จะมีแต่แบบเรื่องที่แบบ ความย้อนนึกถึงนี่คือที่ของวีมาร์คนี่คือการแบบว่าพี่วีเคยมาขอที่สะพานนี้นะอะไรเงี้ยคือสร้างภาพจำใหม่เพิ่มขึ้นให้กับแบบมอขอให้กับสะพานขาวอะไรเงี้ยดีอ่ะชอบ
มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนเนี่ย น้องมาร์ค
สวัสดีครับพี่เหนือ
ก็จะดูฉากนี้ มันดูแบบ ว่าวิวค่อนข้างว่าว่าวิวเลยอ่ะคือแบบ อืมไปต่อเถอะค้างไว้นานเดี๋ยวสิบแปดบวก
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังครับ
แป๊บเดียวจะสามปีแล้ว
มาร์ค เอ้าพี่แพ็ค
พี่ลิ หล่อระดับนี้เป็นแฟนเก่ามาร์กอ่ะเฮ้ยไม่ควรเป็นแฟนก็ เอ้ย วีมาไอ้วีแบบ อยากเป็นน้องมาร์คจังเลยตอนนี้คือแบบให้ดูตาม วิน่ารักจังเลย น่ารัก
กูรู้ว่าที่กูพูดตอนเนี้ยมันอาจจะช้านะเว้ย แต่มึงช่วยรอกูหน่อยนะ
รอ รอค่ะ อ่ะ <laughs> ตอนนี้คือเสียอาการ คือเอาจริงๆไหมคือเขาอ่ะประกาศนักแสดงมาแบบช่วงแรกๆใช่ไหมเราก็แบบ ว้าวกับการที่โอเคมีการเปลี่ยนนักแสดงกันเกิดขึ้นแล้วก็จะบอกว่านักแสดงทุกๆคนคือเราชอบทุกคนเลยแล้วโดยเฉพาะพี่ชื่อชื่อพี่แพ็คใช่ไหมคือแบบได้พี่หมอฤทธิ์มาเล่นคือแบบเคมีมัน มันได้มากเลยอะ เราอาจจะได้เห็นแบบลีอา การแสดงของ หยิ่นวอร์ในรูปแบบต่างๆมาแล้วเนาะแล้วก็ อ่า หลายๆคนใน เขาก็ออกมาบอกว่าเออการแสดงของมาร์ควีการแสดงของพี่ของหยิ่นวอร์เนี่ยคือแบบพัฒนาขึ้นมากเลยรอบนี้ก็เลยเราก็เลยแบบคาดหวังแอบคาดหวังว่ามันจะดีมากๆเลยนะคะรอบนี้เราดูดูจากแบบว่าการแสดงของทุกคนเนาะคือแบบ คือแรงอะคือมันมีความรู้สึกว่า รอบเนี้ยคือแน่นแน่นจริงๆ คือเนื้อหาแล้วก็พวกแบบ dialogue น่าจะแน่นอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฉากนั้น ทุกคนฉากบนเตียงนั้น ก็คือเราคาดหวังมากนะ คือรอบที่แล้วว่าเราแบบว่าได้เห็นฉากนั้นคือน่าน่าจะเป็นฉากเดียวกันมั้งนิดนึง เออ นิดนึง ก็เลยแบบ เอ้ย มันจะต้อง ปังมากแน่ๆนะคะ อ่ะช่องของเราอาจจะแบบลงคลิปน้อยลงนิดนึงช่วงนี้เพราะว่านอกจากจะยุ่งแล้วก็คือแบบคอนเทนต์แบบอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยมันค่อนข้างน้อยนะคะ ช่วงนี้ก็เลย เดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ เราจะกลับมาเนื้อหาแน่นๆอีกแน่นอนไม่ให้ทุกคนได้แบบว่า มีเวลาคิดถึงกันเลย ตอนนี้ก็คือคิดถึงกันไปก่อนนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย